พื่อนของเจเจค่ะไปนอร์เวย์มาก็เลยซื้อขนมจากนอร์เวย์มาฝากเดี๋ยวเอามารีวิวกัน
แล้วกันเพราะว่าแกะไปแล้วนี่นะห่อสีดำๆแบบเนี้ย เป็นเยลลี่ที่งงมาก เนี่ยมันเป็นดำๆแบบเนี้ยแล้วมันจะมีสีขาวๆใช่ปะที่แบบเป็นเกล็ดๆอ่ะมันคือเกลือ แล้วมันเป็นเยลลี่ที่เค็มมาก โอ้โหงงมาก เค็ม งงมากว่าทำไมเขากินเยลลี่กันอย่างนี้อะคืออันเนี้ยจะรสชาติคล้ายๆลูกอมแฮกอะกลิ่นแบบชะเอมอะไรเงี้ยทุกคนแต่อีเกล็ดๆอะ เกลือแล้วเค็มมากงงกินต่อไม่ไหวล้างไปก่อนอันเนี้ย อันต่อมาทุกคนแม่งเป็นสีดำอีกแล้วเป็นสีดำเป็นแท่งยาวๆดม feel เหมือนแบบลูกอมแก้เจ็บคออะ feel ยา feel สมุนไพรอะชะเอมแบบเนี้ย แต่หวานไม่เค็มนะอันเนี้ย ไม่ได้อะไม่ชอบตัวต่อมานะคะเป็นสีดำอีกแล้วทุกคนมาเป็นลูกแล้วมีเกล็ดขาวๆอีกแล้ว เหมือนลูกอมแฮกอันเนี้ย แต่เผ็ดๆ ข้างในคือเค็มข้างในคือผงเกลือ เค็มมากเค็มมาก ตัวถัดมานะเป็นผงๆและแบบเป็นลูกพริกและลิ้นแบบมีไฟลิ้นติดไฟหมายความว่าเผ็ดแน่ๆงงมากเด็กกินงี้เหรอแค่แกะก็ได้กลิ่นพริกแล้วแล้วข้างในเป็นแบบเปาะแปะในปากอะเปาะแปะแบบ เปาะแปะอะ แล้วเป็นเปาะแปะแบบพริกอะ เฮ้ยทำไมเด็กกินงี้อะงงมันเป็นเปาะแปะแบบเผ็ดแบบเผ็ดเหมือนเราแบบเอาไว้กิน จิ้มมะม่วงพริกเกลือเผ็ดหวานงงมาก